เครื่องใช้ไฟฟ้าของใครปรับความเร็วของรอบไม่ได้ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวปรับแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็เสียบไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองเสียบไฟนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับแรงดันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็นำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มาเสียบต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะตัวเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองนำตัวหินเจียนะครับ มาเสียบให้รับชมนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวหินเจียรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีตัวปรับความเร็วรอบนะครับผม นี่นะครับไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ทดลองให้รับชมนะครับ ว่ามันสามารถปรับความเร็วรอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับ ก็เสียบปลั๊กลงไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเราไม่มาหมุน แรงดันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเร่งความแรงได้นะครับ จนสุดเลยแล้วก็ เบารอบได้นะครับผม นี่ครับก็คือข้อดีของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินเจียไฟเบอร์ พัดลมนะครับต่างๆนะครับ สามารถ นำตัวนี้นะครับมาใช้ได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถปรับให้รอบช้าแล้วก็รอบเร็วได้นะครับผม ก็มาทดลองกับพัดลมหอยโข่งดูบ้างนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับก็ปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับผม เนี่ยนะครับพัดลมหอยโข่งตัวนี้นะครับ ก็ปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิด กาดตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดมันก็จะเบานะครับ แต่มันเบาได้ไม่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยเราก็ไม่สามารถปรับเบาพัดลมหอยโข่งตัวนี้นะครับ ได้แบบสุดนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปิดกาดแล้วแบบนี้นะครับ ความแรงลมก็ยังแรงอยู่นะครับผม เรามีตัวปรับแรงดันไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ช่วยเราสามารถปรับ เร่งแรงเร่งเบาได้แบบตามใจของเราเลยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นข้อดีของ เครื่องแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ทุกชนิดเลยนะครับ ที่เสียบไฟ 220 โวลต์นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ ใช้ได้ดีครับผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างต่างๆ ที่ปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับ ผมใช้ดีจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ มีลิงก์หรือร้านค้าอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ